สมัครเขา แตกต่างกันครับว้าวเหมือนกัน อู้มาขนาดนี้แล้ว อยากเจอว่าที่ผู้สมัครสอบจหรือยังครับ เอ มาจากที่ไหนกันเนี่ยเสียงมาดังเลยพี่น้องภาษาไหน พี่น้องนี่พี่น้องนี่ บ้านโฮมกันได้ครับ ตูหัวจ้าง บ้านพี่ ไอ้เหี้ยบ้าน
เป็นไงบ้างคะพี่ทีมดีขึ้นยัง
อำเภอเมืองนะครับ
เพลียๆหน่อยๆมันแบบขาดน้ำมาลง
มาโดนกฎหมายนะครับคือวันนี้เขากับพ่อละอันขอเสียงดังๆเลยครับว่าที่ผู้สมัครสอบจลำพูนครับ
ไม่ได้ยินเสียงจากมันดัง เสียงดังมาก ตรงนั้นลำโพงเนาะ
ร่างกายการ
อุ้ย
ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
ตรงนี้ก็ได้
น่าจะดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะขอสัมภาษณ์ก่อนนะคะ
เห็นว่ากินข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวเปล่า ไม่เอาข้าวเหนียวอย่างเดียวเดี๋ยวพวก ไม่ทาน ไม่ได้ป่วยการเมือง สงสารซีดเลย
จะป่วยทำไม ป่วยก็ป่วยจริงๆใช่ไหม ไม่เห็นไม่เห็น
พี่ฝากได้ไหม